นี่
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องย่าอาชี
เอออาราม
มันเป็น
กกอก
อาราม
อะไร
นะคะ
อารามเป็นอารามนั่นแหละ
มันเป็นอะไรมันให้หูจักก็ฮอดคอย
มันเป็นอารามอารามนั่นแหละ มันไม่ได้
มันหูจักก็ฮอดคอยคอยมีหูจักซ้ำมัน
อารามนั่นแหละไม่ให้เล่นนั่น
เออ
อาราม
ก็ไม่ให้เลยอารามนั่นแหละ
มันเว้ามันหู
เออ มันดึง
มันให้หูจักก็ฮอดคอยคอยแล้ว
อืม
นั่น
มีหูจักซ้ำมันอย่างวะ
นั่นมันว่ามันมัน
มันเป็นอะไร มันเป็นอะไร
มันดึงดึง
ดึงดึงคืออะไรอ่ะ มันเป็นอาราม
มันเป็นอาราม
อืม
โอ้ย
อืม
มันเป็นอาราม
มันมาดึงมาดึงอารมณ์
อะไรมินอารามอารามเอามาให้หนูหน่อยให้หนูหน่อย
โอ้
ก็ได้เอาเฮอมันล่ะ
รู้จักไปเบิดน่ะเนาะ
โอ้จักไปเบิด
เออมันให้หูจัก
อืมป้าคือหนาวแท้สั่นงักๆก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์ก็จนว่า
โอ้หนาวแล้วขอจงบนางผืน
เป็นสิ
บ่ฟ้าวเอาใส่ก็ได้ย่านบ่สม
บอกปะเอาไปตั้งไว้คุณละ
ใส่รถมันก็เริ่มคุ้นแล้วนะ
ไปละปะ
ว่ามันบ่หนาวเนาะมันบ่ฮ้อนเลย
ไปยางไปลูก
อืมมันบ่ฮ้อน มันบ่เป็นงาน
เอาเฮาไปตั้งไว้อยู่พุ่น
มีนางใส่คนก็หน้าเหมือนวะมันคือเสียอารมณ์อารามมาลงอารามเลย
อันนี้ อันนี้ของย่าผ้าเด้ของข่อยหากันคันมาเช้านี่
อืม
พากันไปว่านอนมาบ้านก็ได้
ไปพักบัวมาใส่บ่
เออ ได้พักบัวมาก็พากันคั้นแล้วบ้านนี้
ทุกคนไม่ต้องตีท่านั่งป้านะคะ
อุ้ยนั่งบ่ได้
ส้มผักย่าพามาแล้วนะคะทุกคน
หนาวคักพี่น้องเราตำแจ่วใหม่ก่อนเด้
อืมย่าพาตำเจียวปลาร้ามาให้ด้วย
ใส่ปลาแดกโตยา
เสือปลาแดกยังไง
ว่า
โอ้ยแซ่บ
เอ้ยนี่นะคะซื้อให้ครับ
ลูกชายเพิ่นอิ่มก่อนเนาะค่ะลูกชาย
มันหนาวทุกคน
อืม
เพิ่นอิ่ม
ให้ลูกชายเพิ่น
มันก็แรงนี่แหละมันหนาว
จังว่าหั่นแหล้ว
ไอ้
ให้ลูกชายเพิ่น
เดี๋ยวพาตำเจียวปลาร้ามาให้นะคะ ทุกคนปลาทับสีพร้อมแล้วเรามีเจียวหัวโปกยังกินไม่หมดเลยนะคะต้องจ้ำอีกหน่อย
มินน้อย กินข้าวยังหืม
แล้วก็
อันนี้นะคือ
ป่น
ป่น
บ่หนาว
ปลาทู
ปลาป่นปลาทูเหลือลูกน้องกินนะคะ
ฮะ
ทุกคนเหลือแอดมินกินแล้ว
อันนี้คือบ่หนาว
เขามากินทีหลังเขา
แกเอาแกเอาเสื้อแขน
โอ้
มันหนาว
ยาวมาหนูให้มันดีกว่า
เบิ่งแหน่เนื้อมันอุ่นแท้
เขาก็ต้องเอาผ้าห่มห่มไว้บ่เขา
มัน
หนาว
นั่งย่องๆกินได้พี่น้องไว้นั่งพื้นมาได้เพราะพื้นมันเย็นมาก
กระด้าง อุ้ย โหดแล้ว
แล้วก็มะเขือ
เฮ้ยมะเขืออันข้างกบบ่ละคอยซื้อแบบนี้แล้วมาปลูก
อืมเมื่อคืนนี่นะอันเซลลุงเซลสร้างใหญ่เอามาให้
บ่ว่ามันปลูกเองบ่ทันจะเป็นนี่หว่า
ยังไม่ได้เป็น
บุกเองไม่ได้ผลอยู่น้ำท่วมซ้ำ
เอา สูบน้ำใส่บ่
น้ำตัวเออ น้ำจูบซื้อ
อืม
ใส่เสื้อแขนยาวลูกใส่เสื้อแขนยาว
ฮะ อืมหนาวแท้
เนี่ยทำอะไรอ่ะ
อ่ะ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 ใส่เลยนี่ ใส่เสื้อแขนยาวก่อนมันหนาวลูก
นั่นแหละบ่
ใส่เสื้อแขนยาวค่อยเล่น
บ่จักหนาวอหลีแม่เฮาจนสั่น
อืมมันจังไหนจังหนาวพี่ต้องข่อยมันเจ้าให้ออกมา
เออ แต่ว่าเนื้อมันอุ่นแถมบ่ได้เย็นคือเฮาเด้
อืม
เสื้อก็น้อยเหรอเฮ้ยผู้
เออใส่บ่ได้ล่ะ
มัน
เสื้อก็ตัวเล็กแล้วอืม
เสื้อตัวเล็กแล้วอ่ะ
บังคับใส่เอาตัว
อืมอืมอืมเอา
อืม
เอา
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 เอามีเอาเฮยนั่นนะมันคืออะไรมาลงมาให้มันของเด็ก
เทียงเอา
เออ มันเทเงาแล้ว
ทำไมอยากเล่นของเด็กของเด็กทำไมอยากเล่นนะ
แม้มันซื้อมา เออ ของเด็กมันหวา
อาราม มาแล้วอาราม
อันนี้ของอะอันนี้ของอะไรนะ ของอะไรนะ ของใครนะ
อืมไปแล้ว
พูนพูน
ถ้าไม่บอกเนี่ยไม่ให้เล่นเลยนะ
ทาง่ายอีก
อืม
ทายไง
ไม่ให้เล่นเลยนะ
ของใครนะ มินของ ของหนู
อ่า
ของเด็ก
อ่าประกอบใส่ได้บาทประกอบที่ใส่บาทไม่ขี้ดื้อบาท
เออ
โอ้อันนี้ย่าพาคัน
อืม
มันคือบ้านนี่บ่
อืม
เออ
กินรสนัวรสสมพะเนมีน่ะกินรสนัว
เออมันบ่ได้สม
กินรสนัวขี้มือยากัน
มันเย็น ถ้าแดดร้อนน่ะ มันอยากสมแน่แล้วคอยคั้นมาเช้านี่
อืมเราคันเมื่อว่าเมื่อคืนนี่บ่เราคัน
อืมบ่คืนล่ะ ยามแมลง
ยามมื้อแลงเออมันพอดี
เออ อู้ยข้อยขี่รถมาสั่ง
เห็นมันเห็นมันฮ้อนนะพอดีถ้ามันพอหนาวบาดนี้
อืม
มันยังขมอยู่บ่นะหรือขมอยู่บ่
บ่
มันขม
บ่ขมแล้ว
เขาคั่นแล้วเขาก็ล้างออกซะก่อน
คั้นแล้วก็ล้างแหม
โอ้
เขาคั่นให้มันอันนี้แล้วเขาก็ล้างออก
เออ แม่นผู้ลางคนคั้นแล้วเอาโลดข้อยบ่กล้ากินข้อย
เราเอานั้นส่งเราเอาอันนั้นยังมาคิดอันมาเฮออยู่บ่นะได้อยู่เอาอยู่บ่เมื่อ
อืม
อืม
กี้นี่
บ่ได้เอามา
แล้วเราตำแจ่วอยู่
บ่
ขี่รถไปสั่งของให้อีนางแหม่มเกือบแข็งตายหนาวคัก
เมื่อเช้านี่บ่
อืม
หนาวคือ
หนาวเพิง
อิฐกับปูนเบิด
โอ้
เป็นอย่างหวานหมอ
โอ้ยใส่แว่นตาแว่นตาไม่ได้เอามา
หมาน้อยหอน เสียงหมาน้อยหอนเลย
พอเจอแว่นตาแล้วโอ้ยเท่จังเพิ่นว่า
บ่
ใส่แว่นตาใส่อุ้ยเท่จัง
ย่าบ่ฮะ
นี่
บ่แว่นตาเพิ่นบ่
แว่นตาเพิ่น
ใส่แว่นตานะมาใส่ให้เบิ่งดู
ไม่ได้ถือลงมานำ
ฮะ
ไม่ได้ถือลงมาเพิ่นเสื้อแล้วเพิ่นว่าเพิ่นน่ะเท่เพิ่นเท่จังเพิ่น
จักลูกไผ ฮะ มินน้อย
อันนี้เราจะต้องล้างมือนะ ล้างมือนะคะ
ค่ะมาค่ะ
ห้ามเอามือไปจับปากนะ
ค่ะบอกป้าแต๋นก่อน
ล้างมือก่อนค่อยเอามือไปจับปากนะคะ
ค่ะ อ่ะ
อย่าเพิ่งจับ
แน่
อย่าเพิ่งจับ ต้องล้างมือก่อน
วาย เดี๋ยวสั่นงัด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 หักตายเลย
เล่นเสร็จต้องล้างมือนะคะ
ค่ะบอก
อิหยังก็ทางมัน
ถังมันถังมันถัง
โอ้ยใจขาดเลย
ถัง ถัง ใส่ถังใส่ถังไว้
อืมเอาใส่ไว้แล้วไปล้างมือ
ถังไว้ ใส่เสร็จแล้วก็ไปล้างมือ
ใส่ถัง
ยัดยัด
อืม
อืม ยัดลงไป
ยัด
ยัดลงไป
ใส่ถังเสร็จก็ไปล้างมือนะคะ
ไอ้เหยา
อืม
เขย่า
อาเหยา
เขย่า
อาเหยา
เอาคือได้หมักทั่วสะ
ย่าเลยเอามาให้
บ่
เราซื้อ เป็นตาแซ่บว่ามันฟักมันอ่อนอ้อเปลือกมันบาง
เอออืม
เป็นตาตำแซ่บ
คือของเขาอันนี้ก็แซ่บได้
อืม
เอาเสร็จยัง
ทุกคอยซื้อ
ถ้าอันฟักเขียวๆบ่แซ่บได้ย่ามัน
แล้วไปล้างมือค่ะ
อ่า
แข็ง
บ่
เรียบร้อย ไปล้างมือไป ล้างมือไป
เอาข้าวเก็บไว้แล้วก็ล้างมือได้เลยค่ะ
ไปเด้อ ไปจักแม่นลูกไผละบ่เห็นอยู่นำแม่เพิ่นจักเทื่อดอก
อืม
เอ้ยคนอีหยังวะ
ลูกแม่อะไรนะ แม่หนูชื่ออะไรนะลูก แม่หนูชื่ออะไรนะ
เปรี้ยวค่ะไม่เปรี้ยว
อืม
แม่เปรี้ยวค่ะ
เอ
แม่เปรี้ยว
อ
เอ้ย แม่เปรี้ยวอยู่ไหน
ไปเปียกทำงานค่ะ
ฮะ
เราก็ยังไม่
ฮะ
แล้วหนูหนูอยู่กับใครคะตอนนี้
ไปหาแม่เปรี้ยว
เอาละไปแล้วได้บาทนี้
ไปหาไม่เปรี้ยวแล้วบัด เอาไปหาไม่เปรี้ยวแล้วบัดเนี่ยโอ้ยหนาวเท่าเนี่ย
มินน้อยขี้โม้
อืม
อุ้ยหาวหนาวจนสั่นคนมา
อยู่กับสว ลูก
เมื่อคืน
เอาอย่าพึ่งไป เล่นกับป้าแตนก่อนทำอะไรกับป้าแตนเมื่อเช้านี่นะ
ยายังบ่ครบแปดนาที
ไปเลยกี่คันเปล่าน้ำไปเลย
เมื่อเช้านี่ไปเฮ็ดหยังกินกับป้าแตน กินขนมบ่
อืมนอนเด่น
กินขนมกับป้าแตนบ่กินขนขโมยขนมพระพี่น้ำมนต์บ่
เออ มื้อนี้หนาวคักแท้ๆเด้เมื่อวานบ่ได้หนาวปานนี้
ฮะ ขโมยพี่ขนมพี่น้ำมนต์ค่ะ
เหรอ ว่านให้หนาว
แม่นบ่
อืม
คือว่ามื้อนี้หนาวแฮง
เฮ้อเมื่อวานนี่แห้งเมื่อวานนี่โอ้อยู่นี่หนาวแห้ง
มันสิเที่ยงแล้วเด้ยาเอ้ย
ตอนเที่ยงก็หนาวเมื่อวานนี่นะ
ว่านยังหนาวมันมือ
แม่นบ่
อ่าหนาว
อืม ไปซื้อหน้าสองตัว
เย็น เสื้อเยอะๆ
เบิ่งแหน่ใส่เสื้อนี่ก็ยังสั่นงะๆอยู่หนาว
ๆอันนี้ใครอยู่พอยังอันนี้ได้
ใส่เสื้อแขนยาวสองโตพู้นเด้อขี่รถมอเตอร์ไซค์
อืมเพราะว่าอันนี้แล้วมันอันนั้นนะ
เอาเอาต้มเส้นให้
พอดีละเจออันพอดีละเซอผ้าเข้ามา
ต้มเส้นให้บ่นุลืมเอาไม้มันมาอยู่หน้ารถมอเตอร์ไซค์พู้นบอกมันไปเอา มันส้มมันจั่งแซ่บข้อยละมักส้มๆส้มผักนะ
อืม
อืม
ผู้ลางคนก็มักส่ำนี้ล่ะผักจีกินกับป่นกับแจ่ว
บ่
มักขมือ
มักถั่วยาบใส่ตู้เย็นไว้ในย้านมันเหี่ยวเพราะว่ามักถั่วพันธุ์อิหยังมันคือเปลือกมันบางๆหั้นนะเป็นตาตำแซ่บ
มันเผาไว้
อือเปลือกมันบางบาง
มันฟอไว้เหนียวไว้
นั่นแหละใส่ตู้เย็นไว้ตำเที่ยงบ่ฟ้าวใส่ก็ได้ดอกส้มผักบ่ทันได้ส้ม
หนาวมันสมง่ายหรอก
บ่ส้มง่ายดอกโอ้ยมะเขือเทศไก่สิตำบักหุ่งแล้วตัวนี้ เออ อยู่นี่ลงคลิปบ่ได้ไปมินน้อยไปไปหาแม่เปรี้ยวไป
ไปไปไปลูกไป
ไปนะไปหาแม่เปรี้ยวไปโอ้มาดูนุทำอะไรนี่นุทำอะไรนะนุทำอะไรนะ
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดี